มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กู้ภัยช่วยสานฝันหนูน้อยวัยหกขวบ ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อยากไปเห็นทะเล อยากจะกินกุ้ง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาน้ำตาซึมกันทางโซเชียลนะคะ จากกรณีนายมนตรีไตรรักษ์กำนันเทศบาลตำบลดอนหัวล่อ ได้โพสต์เล่าเรื่องราว หลังจากที่หน่วยกู้ภัยมังกรชลบุรี ศาลเจ้า นาจา ซาไทจื้อ ได้พาเด็กหกขวบไปสัมผัสทะเลเม็ดทรายครั้งแรก และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของน้องนะคะ เนื่องจากน้องเองป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย โดยทางด้านหน่วยกู้ภัยได้จัดเตรียมรถสานฝันเด็กหกขวบเอาไว้ค่ะ วินาทีที่น้องมาถึงได้เห็นทะเลตามความฝันนะคะ น้องยิ้มแล้วก็ดีใจมากๆ คุณพ่อถามว่าน้องอยากจะเอาขาจุ่มไหม น้องพยักหน้า คุณพ่อไม่รอช้าค่ะ อุ้มน้องเอาขาจุ่มทะเล แล้วก็พื้นทราย พร้อมหอมแก้มน้องตลอดเวลานะคะ แสดงความรักออกมาให้น้องได้สัมผัสในแววตาของผู้เป็นพ่อ มีน้ำตาไหลออกมาตลอดค่ะ น้องบอกว่าอยากกินกุ้ง ทุกคนไม่รอช้าไปหาซื้อกุ้งเผาให้น้องนะคะ น้องได้แค่ถือกุ้งเอาไว้ในมือตลอดเวลา ได้สัมผัสรสชาติของกุ้งเผา ที่ได้รับการป้อนจากคุณพ่อคุณแม่เพียงชิ้นเล็กเท่านั้นนะคะ ไก่เหลืองที่ขึ้นชื่อของบางแสนน้องก็ได้แค่สัมผัสแววตาที่ไร้เดียงสาของน้องแสดงออกมาว่าน้องน่าจะมีความสุขมากที่สุดค่ะ ทั้งนี้หลังจบภารกิจนะคะ น้องยังคงปลอดภัย ขณะที่ตัวกำนันได้ขอขอบคุณทุกคนที่มาช่วยภารกิจนี้ ส่งต่อความฝันของน้องที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ ที่อยากจะเห็นน้ำทะเลสักครั้งในชีวิตค่ะ โดยเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปมากกว่า สามหมื่น ครั้ง ส่วนใหญ่ขอให้น้องแล้วก็ครอบครัวน้องเกิดปาฏิหาริย์ในการรักษา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ